วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 อากาศที่โรงแรมเมืองถ่าน เขตศรีสัตนาค แขวงกำแพงนครเวียงจันทร์ อยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส ช่วงเช้ามืดกระผมอาตมภาพไม่มีอะไรจะทำ เนื่องเพราะว่าเขานัดให้พบกันที่ห้องอาหารดอกจำปา 6:30 เหตุที่กลายเป็นคนตกงานก็เพราะว่าติดหนังสือไปแค่2 เล่ม แล้วกระผมอาตมภาพก็จะอ่านหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กประมาณ 250-300 หน้าวันละ1 เล่ม สมัยหนุ่มๆอ่านวันละ 4-5 เล่ม มาสมัยนี้แก่แล้วยับยั้งชั่งใจได้ดีขึ้น หักห้ามตัวเองไม่ให้อ่านเกินวันละ1 เล่มเพราะว่าราคาหนังสือค่อนข้างจะแพง ไปนึกถึงฝรั่ง อย่างเช่นว่าถ้าที่สหรัฐอเมริกา เราได้ค่าแรงชั่วโมงละ $8 ซื้อบิ๊กแม็ก1 อัน 99 เซนต์ โค้กอีก1 ขวดก็ประมาณ 1.2 ดอลลาร์ กินจนกระทั่งอิ่มแล้วก็เพิ่งจะไม่ถึงครึ่งของเงิน1 ชั่วโมง สามารถที่จะซื้อหนังสือเล่มละ 4.99 ดอลลาร์อ่านได้สบาย แต่บ้านเราค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาท หนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กความหนาประมาณ 230 หน้าเล่มละ 280 บาท แล้วแบบนี้จะให้คนไทยอ่านหนังสือมากขึ้นก็คงจะยาก ยกเว้นพวกหนอนหนังสือที่ขาดไม่ได้อย่างกระผมอาตมภาพเอง เนื่องเพราะว่าเสพติดไปแล้ว ถ้าวันไหนไม่ได้อ่านก็จะเริ่มออกอาการลงแดง ในเมื่อไม่มีอะไรจะทำเก็บข้าวของลงกระเป๋าแล้วจึงลงไปเดินดูดินฟ้าอากาศหน้าโรงแรมตอนตี 5 กว่าๆ แต่ขอโทษเถอะ เดินไปก็น่าจะผีหลอกชัดๆ เพราะว่าถนนหน้าโรงแรมไม่มีอะไรเลยนอกจากไฟที่ไกลๆจะมี1 ดวง ช่วงระหว่างไฟก็มืดตื้อ จึงต้องย่องกลับเข้ามาภายในโรงแรมใหม่ แต่ว่าข้าวของที่วางจำหน่ายตรงล็อบบี้ก็มีน้อยจนน่าสงสาร จึงตัดสินใจขึ้นไปที่ชั้น3หน้าภัตตาคารดอกจำปา ปรากฏว่าดีเหลือเกินพ่อคุณแม่คุณเอ๋ย เนื่องเพราะว่าบรรดาพ่อครัวแม่ครัวเตรียมข้าวปลาอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว กระผมอาตมาภาพจึงฉันเสียเต็มที่ทั้งที่เขานัดเอาไว้ตอน 6:30 แต่ปรากฏว่าอิ่มเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันจะ6 โมงเลย จึงกลับขึ้นห้องไปเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วนอนภาวนาจนครบชุด ลงมาอีกทีพอดีลูกกิ๊บกำลังจะลงไปเข้าห้องอาหาร กระผมอาตมาภาพจึงมานั่งรอที่ล็อบบี้ทางด้านล่าง แต่กลายเป็นว่านั่งรอรับเงิน เนื่องเพราะว่าญาติโยมทยอยกันมาทำบุญคนละเล็กคนละน้อย กระผมอาตมาภาพเห็นแล้วก็ออกท่างงๆอยู่เหมือนกัน เนื่องเพราะว่าตนเองเป็นคนใช้เงินไม่คิด เมื่อวานนี้มีเท่าไรก็เทลงไปที่วัดโพสีสว่างบ้านท่าช้างจนหมดเกลี้ยง แต่ว่าญาติโยมจำเป็นต้องคิด ก็เลยยังมีเงินเก็บเอาไว้ช้อปปิ้งเก็บเอาไว้ทำบุญ กระผมอาตมาภาพก็เลยสบายตรงที่ว่า ถึงเวลาแล้วก็นั่งรับการทำบุญของญาติโยม แล้วก็อุทิศส่วนกุศลแทนโยมไปให้กับท่านทั้งหลายที่ช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ในระหว่างที่อยู่ในสปป.ลาวนี้ด้วย ครั้นได้เวลา8 โมงรถที่เราเรียกหาเอาไว้ก็มารับตรงเวลา สถานที่แรกที่เราจะไปก็คืออนุสาวรีย์ชัยหรือว่าประตูชัย ชื่อเดิมที่ตั้งแต่สร้างตอนปี 2500 ก็คืออนุสาวรีย์ ซึ่งเป็นคำที่ผิดตามประเทศไทย เพราะว่าคำนี้ที่ถูกก็คืออนุสรณีแปลว่าเครื่องระลึกถึง มาจากภาษาอังกฤษที่ว่า monument แต่ว่าคนเขียนเป็นภาษาไทยเขียนหวัดไปหน่อย คนอ่านก็เลยอ่านได้ว่าอนุสาวรีย์แล้วก็เรียกตามๆกันมาทั้งผิดแบบนั้นจนถึงทุกวันนี้ จนกระทั่งปี 2518 พรรคปฏิวัติคอมมิวนิสต์หรือว่าพรรคปฏิวัติประชาชนลาวสามารถยึดครองอำนาจได้เบ็ดเสร็จ จากการสร้างประตูชัยเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกถึงบรรดาผู้ที่เสียชีวิตในสงครามลาวกับฝรั่งเศส ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะพรรคคอมมิวนิสต์ไปเสียนี่ เมื่อพวกเราไปถึงปรากฏว่าเขากำลังเปิดเพลงทำให้น้ำพุเต้นระบำ ครั้งก่อนๆที่มาไม่เคยเจอแบบนี้พวกเราก็เลยรีบถ่ายรูปกันใหญ่ แล้วก็มียายหนูคนหนึ่งอุตส่าห์นั่งรถจากฝั่งไทยข้ามมาเพื่อที่จะได้กราบกับผมอาตมาภาพ เนื่องเพราะว่าถ้านั่งรถจากบ้านตัวเองไปที่วัดท่าขนุนก็ข้ามวันข้ามคืน แต่นั่งรถจากหนองคายข้ามมาสปป.ลาวนี้ใช้เวลาแค่ครู่เดียว เมื่อกราบและทำบุญถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยยายหนูก็ลากลับไปด้วยความเบิกบานใจ ทางด้านเติมเต็มทราเวลขอให้กระผมอาตมภาพช่วยมอบรางวัลให้กับบุคคลที่สามารถเขียนความประทับใจในการท่องเที่ยวครั้งนี้ออกมา ตอนแรกใครๆก็คาดว่าหลวงพ่อเล็กชนะแน่นอน แต่ปรากฏว่าทริปนี้ เรามีบุคคลผู้ที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง ก็คือท่านผู้กองเบนซ์ร้อยตำรวจเอกศรีทิศอ่ำถนอม หรือที่เรียกกันว่ากัปตันเบนซ์ ซึ่งท่านเดินทางมาด้วย โดยความที่ท่านเขียนได้ประทับใจอย่างหนึ่งและมีแฟนคลับมากอีกอย่างหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นว่าอาตมภาพไม่สามารถที่จะสู้ผู้กองเบนซ์ได้กลายเป็นอาตมภาพเป็นประธานในการมอบรางวัลล่องเรือเจ้าพระยาให้กับผู้กองเบนซ์ จากความปรารถนาดีของเติมเต็มทราเวล ซึ่งถ้ากับผมอาตมภาพได้รับรางวัลเองก็ไม่มีปัญญาที่จะไปเหมือนกัน เพราะว่าการล่องเจ้าพระยาส่วนใหญ่ก็คือเป็นการล่องเรือเพื่อรับประทานอาหารค่ำแล้วก็ชมวิวสองฝั่งเจ้าพระยา จากตรงจุดนั้นกระผมอาตมภาพต้องย้ายไปขึ้นรถบัสคันที่สองเพื่อทำความสนิทสนมรู้จักกับบรรดาผู้ที่มาในบัสสองซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนที่จองทัวร์ช้า ถ้าหากว่าจองเร็วก็จะได้อยู่บัสหนึ่งที่กระผมอาตมาภาพอยู่ประจำ เมื่อไปเล่าว่าเราจะต้องไปยังตลาดเช้าเวียงจันทร์ซึ่งถ้าไปเช้าจริงๆก็ไม่เจอตลาดเพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ 8:30 น.เป็นต้นไป ในเมื่อเป็นเช่นนั้นใครที่จะไปซื้อข้าวซื้อของถ้าไม่มาจากเมืองจีนก็มาจากเมืองไทย ใครอยากจะซื้อของไทยแพงกว่าเมืองไทยก็ให้รีบซื้อไปได้เลย กำลังบรรยายเรื่องเกี่ยวกับประเทศลาวประเทศไทยความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องที่ทางรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของลาวพยายามปลุกปั่นให้คนลาวเกลียดชังคนไทยเพื่อที่จะได้มีเป้าหมายในการเป็นศัตรูไม่ต้องหันไปเป็นศัตรูกับรัฐบาลของตน ขณะเดียวกันบรรดาคนลาวทั้งหลายซึ่งมีความทันสมัยสามารถที่จะรับข่าวคราวจากโลกภายนอกได้ก็รู้ว่ารัฐบาลของตนเองนั้น ปิดหูปิดตาชาวบ้านอย่างไรบ้าง จึงทำให้คนลาวหัวเก่าๆยังคงเกลียดชังคนไทยขณะที่คนรุ่นใหม่ๆรู้ว่าทุกวันนี้ถ้าไม่มีจีนแล้วลาวต้องพึ่งไทยเกือบ 100% แล้วขณะเดียวกันภาษาพูดข้าวปลาอาหารวัฒนธรรมก็ไม่ได้ต่างจากภาคอีสานของเราเลยคนรุ่นใหม่จึงรักคนไทยขณะที่คนรุ่นเก่ายังคงเกลียดชังตามที่รัฐบาลปลุกปั่นจนฝังหัวอยู่ คงต้องผ่านไปอีกสักสองชั่วคนกว่าที่ลาวไทยจะกลับมาสนิทสนมกันเหมือนเดิม เมื่อพวกเราไปถึงก็นัดแนะกันว่า 11:30 น.ให้มารอขึ้นรถที่หน้าตลาดเช้าอาหารกลางวันให้หากินกันตามอัธยาศัย ถ้าใครไม่กินก็ให้รอแหนมเนืองจากทางคณะเติมเต็มทราเวลที่จะมอบให้กับทุกคนกับผมอาตมาภาพเรียกผิดต้องขออภัย ความจริงเขาเรียกขนมปังยัดไส้ โดยความที่กินแต่อาหารเวียดนามก็คือเฝอกับแหนมเนืองเท่านั้นก็เลยติดแหนมเนืองไปเสียนี่ เมื่อเดินเข้าไปภายในปรากฏว่าสินค้าก๊อปปี้ระดับเกรด A จากประเทศจีนเต็มไปหมด โดยเฉพาะบรรดาชาแนลกุชชีหรือว่าลุยติงตองเหล่านั้นเป็นต้น กระผมอาตมาภาพเองไปหยิบหยิบจับจับกระเป๋าสตางค์ยี่ห้อติงตองขึ้นมา เจ้าของร้านบอกว่า850 บาท กระผมอาตมาภาพบอกว่าบ่ก็คือไม่เอา ทางเจ้าของร้านพยายามที่จะลดลงมาให้ ลดเท่าไหร่อาตมาก็บ่ออย่างเดียวไม่เป็นหนองไม่เป็นบึงเสียที ท้ายที่สุดเขาก็บอกว่าต่ำสุด500 บาทกระผมอาตมาภาพก็ยังคงบ่อต่อไป อีกฝ่ายหนึ่งถึงได้ถามว่าอาตมาจะให้เท่าไหร่บอกไปว่าเต็มที่300 บาท เขาบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าตาหลุยส์วิตตองอย่างเดียวเท่านั้นก็แพงกว่าแล้วอาตมาภาพบอกว่าถ้าหลุยส์วิตตองไม่ใช่300 บาทหากแต่เป็น 3,000 ดอลลาร์เป็นอย่างต่ำ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลามาแหกตากัน บรรดาญาติโยมที่เห็นอยู่โดยเฉพาะน้องจูนอมรรัตน์ลาภพิทักษ์พงศ์ปรีเข้ามาจะจ่ายเงินให้อาตมาบอกว่าไม่ต้อง เนื่องเพราะว่าถ้าไม่ได้300ไม่ซื้อเด็ดขาด ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเจ้าของร้านจึงต้องยอมให้ในราคา300โดยที่พวกเราทุกคนยอมใจไปตามๆกัน เมื่อมีญาติโยมจ่ายเงินแทนเจ้าของร้านก็แทบจะตีอกชกหัวว่าอาจารย์ทำอย่างนี้ได้อย่างไรเงินตัวเองก็ไม่ได้จ่ายแถมต่อเสียต่ำติดดิน อาตมาภาพหันมาบอกกับพวกเราว่าจำไว้เวลาซื้อของอำนาจการซื้ออยู่ในมือเรา เงินในกระเป๋าเราถ้าไม่จ่ายออกไปอย่างไรก็เป็นเงินของเรา เพราะฉะนั้นเราเต็มใจจ่ายในราคาเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้น ในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็จงอย่าไปทำท่าอยากได้ ต่อราคาแบบเททิ้งเทขว้างไปเลยถ้าเขาให้เราก็เอาถ้าเขาไม่ให้เราก็ไม่เอา แล้วคนอื่นก็เพียรพยายามที่จะไปต่อแบบกระผมอาตมาภาพแต่ไม่สำเร็จ บุคคลที่ฝีมือเลิศล้ำที่สุดได้ไปที่400 บาท ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่500 บาทที่เขาลดให้ตั้งแต่แรก ส่วนกระผมอาตมาภาพเดินดูน้องเล็กซื้อกระเป๋าสะพายขึ้นเครื่องบินซึ่งเป็นกระเป๋าในลักษณะช้อปปิ้งตลาดสด ก็คือถ้าหากว่าให้เป็นสีรุ้งเสียหน่อยเดียวก็คือกระเป๋าที่เขาลากกันอยู่แถวโบเบนั่นเอง แต่ว่าน้องเล็กต้องการที่จะเอาไว้ใช้ขึ้นเครื่องเพราะว่าถึงเวลาจะได้ใส่ข้าวของสำคัญหิ้วขึ้นไป ส่วนกระเป๋าที่ฝากเข้าท้องเครื่องจะได้ไม่มีของสำคัญให้คนขโมย เมื่อได้มาแล้วพวกเราก็ไปนั่งรอกันที่ร้านกาแฟ ซึ่งผู้กองเบนซ์กับคณะมานั่งกินกาแฟกันอยู่แล้ว เมื่อเห็นกับผมอาตมาภาพส่งงานทางไลน์เสร็จผู้กองเบนซ์ก็มาถามวิธีในการที่จะภาวนาพระคาถาเงินล้านให้เกิดผล เนื่องเพราะว่าตัวเองภาวนาตอนก่อนนอน1 ชั่วโมงรู้สึกว่าค่อนข้างเครียดและต้องเร่งรัดตัวเองให้ครบ108จบ จึงได้บอกไปว่าการที่เราไปภาวนาตอนค่ำอย่างหนึ่ง การที่เรามีเวลาจำกัดต้องเร่งรัดตัวเองอย่างหนึ่งทำให้เราต้องเครียดกับการภาวนา ต่อไปให้เปลี่ยนเป็นภาวนาเช้า36จบกลางวัน36จบตอนเย็น36จบ หรือถ้าเป็นไปได้ตอนช่วงเช้าว่าให้ครบ108ไปเลยก็ได้ส่วนตอนค่ำนอนลงไปคิดว่าร่างกายเราเหยียดยาวแล้วก็เหมือนกับคนตายถ้าไม่ได้ตื่นขึ้นมาเห็นตะวันขึ้นก็ช่างมันเถอะเราขอไปพระนิพพานแล้วภาวนาเกาะภาพพระให้หลับไป เพราะว่าเราทำงานมาทั้งวันร่างกายเพลียแล้วจะไปบังคับให้นั่งสมาธิกันเป็นชั่วโมงนั้นไม่เข้าทีแล้วถ้าหากว่าจิตเริ่มมีปิติขึ้นมาก็เป็นอันว่าเวรกรรมของท่านเพราะว่ามันจะสว่างโพลนแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ได้นอนทั้งคืน เมื่อเห็นว่าใกล้เวลาเพลกับผมอาตมาภาพก็ขอตัว นางปูมานั่งรออยู่ทางด้านล่างพากับผมอาตมาภาพเดินข้ามถนนด้านข้างตลาดเช้าออกไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีบรรดาร้านจำหน่ายเครื่องไฟฟ้าอยู่มากมาย ลัดเลาะร้านไปก็กลายเป็นร้านขายอาหาร สั่งเฝอชามมหึมามาให้ กระผมอาตมาภาพรับแล้วก็ยังเห็นว่ามีการเตรียมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือว่าส้มที่แกะแล้วเรียงกลีบอย่างดีแถมมีการแซวกันด้วยว่าเพิ่งจกปลาร้ามาถึงได้แกะส้มถวาย ส่วนบิ๊กก๊อตช่องเม็กอุตส่าห์ไปเอาหมูทุบที่ว่าอร่อยที่สุดมาให้ แต่กระผมอาตมาภาพไม่ค่อยสนใจ หากแต่ว่ากวาดผัก2 จานที่เอาไว้กินแก้มเฝอลงไปพร้อมกับเฝอชามใหญ่ก็หมดปัญญาที่จะฉันอะไรอีกแล้ว ออกมาทางภายนอกเพื่อนั่งรอรถได้ไม่กี่นาที น้องปูเป้หรือนางปูเป้ก็หอบเอาขนมปังยัดไส้แบบของเวียดนามมาถุงเบลเลอร์เบร่าเพื่อที่จะมอบให้กับลูกทัวร์ทั้ง62คน พอถามว่าปูเป้เลี้ยงหรือลูกกิ๊บบอกว่าไม่ใช่ เพราะว่าราคาเป็นล้านแบบนี้ปูเป้เลี้ยงไม่ไหว อีกฝ่ายหนึ่งรีบจองว่างวดหน้าขอไปกับหลวงพ่ออีกกระผมอาตมาภาพก็ได้แต่ถอนใจ อีหนูไว้ใจคนง่ายจนเกินไป ถ้าหากว่าคนที่เขาคิดไม่ดีหลอกไปขายก็ยังไม่รู้ตัว คงจะเป็นเพราะว่าตนเองมีแต่คิดดีพูดดีทำดีก็เลยไปคิดว่าคนอื่นเขาดีด้วย เมื่อรับการทำบุญจากทางปูเป้แล้วกระผมอาตมาภาพก็ขอตัวขึ้นรถ ตรงไปยังสนามบินนานาชาติวัดไต บรรดานางไก่นางปูก็พยายามที่จะกล่าวถึงสิ่งที่พวกเรามาช่วยเหลือประเทศลาวแล้วขณะเดียวกันก็ทำให้เศรษฐกิจลาวดีขึ้นทำให้ทั้งสองคนมีงานทำได้แต่หวังว่างวดหน้าจะรับบริการจากคณะของเขาอีก พอดีไปถึงสนามบินกระผมอาตมาภาพเดินเข้าไปด้านในรอเวลาเช็คอิน ยังไม่ทันไรน้องปูเป้ก็มายื่นหน้าอยู่ตรงหน้าอีกแล้ว อยากจะเขกหัวเสียทีก็เกรงใจ จึงได้ให้นั่งคุยกับน้องเล็กไปก่อน ในลักษณะของการติดคนมากกว่าติดหลักปฏิบัติแบบนี้โอกาสจะโดนชักจูงให้เสียหายมีมาก จึงต้องให้น้องเล็กวางพื้นฐานกำลังใจให้ก่อน ครั้นได้เวลาเจ้าหน้าที่ของเติมเต็มทราเวลก็นำกระผมอาตมาภาพเข้าไปเช็คอิน อาศัยสิทธิของพระก็เลยเช็คก่อนคนอื่นเขา แล้วก็ยังไปเจอท้าวศรีจันทร์ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สนามบินนานาชาติวัดไต กับผมอาตมาภาพเองทั้งๆที่ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์โดยไม่มีเสียงดังอะไรเลย แม้ว่าจะพกพระเครื่องเลี่ยมทองเอาไว้4 องค์ก็ตาม ทางด้านท้าวศรีจันทร์ก็ยังอุตส่าห์มานำเข้าไปผ่านตม.แล้วก็พาไปนั่งยังที่ของพระภิกษุตรงประตูขึ้นเครื่อง ส่วนตนเองก็ไปซื้อน้ำดื่มน้ำปานะมาถวาย แล้วก็เก้ๆกังๆถามว่าขออนุญาตถวายเงินด้วยจะได้หรือเปล่า เมื่อกระผมอาตมาภาพบอกว่าได้ก็ควักแบงค์ 1,000 บาทออกมา กระผมอาตมาภาพถึงกับตาโต พ่อเจ้าประคุณทำบุญทีหนึ่งขนาดนี้คิดเป็นเงินลาวแล้วน่าตกใจมาก ไว้ชัยให้พรไปแล้วก็รอจนทุกคนมาถึง แต่ว่าเครื่องบินน่าจะเสียเวลาทางด้านกรุงเทพจึงเรียกขึ้นเครื่องช้าไปเกือบ 40 นาที ครั้นได้เวลาเครื่องก็แท็กซี่ออกแล้วก็มุ่งตรงสู่ประเทศไทย 4:03 มาลงที่สนามบินนานาชาติดอนเมืองอย่างปลอดภัย กระผมอาตมาภาพกับน้องเล็กไม่มีกระเป๋าที่ฝากจึงลาจากคณะทั้งหลายแบบไม่ต้องอะไรอาวรณ์ เรียกแท็กซี่ได้ก็ตรงกลับที่พัก รู้สึกว่าสุขภาพชำรุดพอดี พรุ่งนี้นัดหมอเอาไว้จึงกลายเป็นเรื่องที่ดีเลิศประเสริฐศรีเหลือเกิน สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้